ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ร้านเดิมครับชื่อร้านว่า Hash Moka Coffee นะครับตอนนี้เราอยู่ก็แถวบ้าน ไพรบ้านไพรบ้านพระไลไม่ใช่บ้านใครนะบ้านพระไล จะเลยวัดพระไลมานิดนึงครับติดกันก็จะมาเจอชื่อร้านสวยงามเชื่อน่ารักจุ๋มจิ๋มนะครับตอนนี้เมื่อกี้เราไปสั่งอันนี้แล้วครับเมื่อกี้เราสั่งนี่นะครับ สักอะไรเดี๋ยวก็ลืมนะไอ้ไก่ไก่ปันปันอะไรไก่ไก่ ทีนี้เรามาแม่ค้า ไกลๆครับไปดูแม่ค้าชื่ออะไรเนาะ
ค่ะ ชื่อนางค่ะ
ชื่อนางเนาะมีอะไรเป็น signature ของร้านหนึ่งเข้ามาส่วนใหญ่เขาสั่ง
ก็จะเป็นชาเขียวชานม
ชาเขียวชานม
ค่ะ
ชาเขียวชานม ผู้กินกาแฟมาแล้วควรจะกินอะไร ควรกินกาแฟต่อไหม ไม่เนาะ
ไม่อะค่ะก็ต้องเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ
ผลไม้กันเลยเนาะ
ผลไม้
ผลไม้ อะไรที่ อร่อยที่ก็ร้านคิดว่าอร่อย
ก็จะเป็นน้ำส้ม
น้ำส้ม
ค่ะ
น้ำส้ม
ผสมมะนาวก็อร่อย
มะนาวอ่ะเอาลองเอาน้ำส้มผสมมะนาวแน่หวานเปรี้ยวหวานอ่ะโอเคลุยเลยครับอ่ะโค้ดหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูกันทำเลยนะครับ
ครู่ค่ะ
ผ่านรูปเลยเด้อ ตอนนี้เรามาดูอยู่ในร้านเลยนะครับเนี่ย มาช่วยดูมาให้กำลังใจเลยครับ อันนี้ก็ จบปริญญาตรีเอกอะไร
เออการโรงแรมค่ะ
เอกการโรงแรมนี่แน่โอ้ไม่ค่าปริญญาตรีนะครับไม่ค่าขายกาแฟ แต่เดี๋ยวนี้ จบไม่จบไม่สนใจขอให้มีรายได้แล้วกัน
<chuckles>
เนาะไม่ จะเรียนอะไรมา เรา ดูความขยันเป็นที่ตั้งนะครับต้องให้อยู่ให้ได้ในยุคโควิดบ้านเอง นี่ก็ใส่มะนาวไปสักลูก
หนึ่งลูกค่ะ
หนึ่ง แล้วก็น้ำส้มลูกหนึ่ง
ส้มหนึ่ง ค่ะ
ส้ม อะไรก็ได้ผมขอให้เป็นส้มไข่หวานเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ปั่นไหมเล็กปั่นไหม
ปั่นค่ะ
ดูก็เฉพาะกาแฟนี่ประมาณจักบาท
กาแฟ30เย็น30ปั่น35ค่ะ
ปั่น35ร้อนมีร้อนนะ
ร้อนยังไม่ได้ทำ
ร้อนมีแต่เย็น
เย็นกับปั่น
เย็นก็เย็นธรรมดาก็30 ปั่นก็
ค่ะ ปั่น40
ปั่น40
ไม่ปั่น35 ค่ะ
ปั่น 35ถ้านำผลไม้ปั่นกับ 35นี่โอ้โหต้องมา
ค่ะ 20ค่ะ คือแก้วทุกแก้ว20ค่ะยกเว้นกาแฟกาแฟจะ
อ๋อพูดถึงกาแฟ
ใช่
กาแฟเย็นธรรมดา30แต่กาแฟปั่น
ค่ะถ้าปั่น 35
35
ใช่
ชาชื่อเหมือนกันทาเดียวกันแต่น้ำผลไม้ล่ะ
ใช่ ผลไม้20เหมือนกันค่ะหนูขายแก้ว20หมดเลยยกเว้นกาแฟ
ไอ้ ละปั่นล่ะ
ถ้าปั่นก็20ราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อ ผลไม้20ปั่นหมดเอ้ยไม่ใช่ปั่นไม่ปั่นก็20โอเคครับ
ใช่
โอเคครับก็ใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยเมื่อกี้ผมบอกหวานน้อยนะครับ อย่าหลายหลายแล้ว มันจะ
<chuckles>
หวานจัดเป็นคนหวานอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ ก็ ทดลอง มาเยี่ยมมาเยียนอันนี้ครั้งแรกครับ แต่เรื่องของเรื่องผมจะสั่งอะไรไปไหมนี่สั่งนี่ไว้
รวมกวน
สั่งมะม่วงกวนไว้โอ้โห นี่มะม่วงกวนครับนี่อันนี้ทำไปเรื่อยนะครับนี่ ผมสั่งมะม่วงกวนไว้กล่องละเท่าไหร่20 บาท
20 บาท 3กล่อง 50ค่ะ
20 บาท 3กล่อง50ถ่ายรูปนะครับ3กล่อง50ถ่ายรูปนะครับบน3กล่อง50 บาทครับ ตอนนี้ก็นู่นแม่กำลังทำอยู่นู่นครับ เดี๋ยวแวะไปดูเยี่ยมแม่นิดหน่อยก็ได้เนาะนะครับ3กล่อง50 บาทก็ตอนนี้มะม่วงกำลังหลาย กำลังดก แล้วก็ น่ารักเก๋ไก๋ดีนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้ไม่ได้มีชื่อค่ะ
ไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็ จะไปฝาก แม่ สรุปหน่อยก็ได้นะ ตอนหมดเรื่องไหน <laughs> ผม
ยังจำไม่ได้อะ
จะจำไม่ได้จำได้ไหมเนาะ <laughs> เห็นแต่ลูกตาครับ นี่20 บาทครับ20 บาท20 บาท20 บาท ทุกอย่างน้ำผลไม้20หมดจะผสมจะไม่ผสมก็เลยแต่20เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
นี่ อ่ะยืนห่างนิดนึง <laughs> ถ่ายรูปนิดนึง
หวานไหมคะ
ชอบไม่หวาน มันผสมระหว่างส้มกับมะนาวนะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้คือผมเนี่ยไม่ชอบหวาน แล้วมันรสชาติแบบกลมกล่อมเนาะ ใส่เกลือด้วยไหมนิดนึง
ใส่ค่ะ ให้มันกลมกล่อมให้นัว
ไม่หวานครับ confirm เพราะผมไม่กินหวานอยู่แล้วนะครับกาแฟก็กาแฟดำผมไปกินกาแฟดำมาเมื่อกี้
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ ให้กำลังใจเอาฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อย
ถ้าใครนะคะผ่าน
ใกล้ๆใกล้ๆเขาเอาฝาก
ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะบ้านพลายสัจจันทร์ท่ากระทุ่มนะคะ
<laughs>
ฝากร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะแวะมาได้นะคะราคาแค่20 บาทนะคะเริ่มต้นที่20 บาท ค่ะขอบคุณค่ะ
มันก็20 บาทมันก็เต็มแล้วมันมากกว่า20ไม่ได้แล้ววะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> โอเคครับก็มาแวะเยี่ยมเยียนในช่วงโควิดนะครับให้กำลังใจอันนี้หนีออกจากงานโรงแรมมานะเนี่ยอยู่โรงแรมสบายแล้วก็มา ช่วงโควิดก็ มาทำร้านเล็กๆก็น่ารักนะครับขายหลายอย่างนี่ กล่องละเท่าไหร่ครับเนี่ย
20
กล่อง20 บาทนะครับกล่อง20 บาททั้งวงกวนนะครับ20 บาทคุณแม่ทำแล้วก็หลากหลายนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ